สนับสนุนโดย dudeehosting.com ครับ สวัสดีครับ กับผมนายเอ็มนะครับ จาก www.sourcecode.in.th นะครับ วันนี้ ทางกับผมเองจะมาแสดงตัวอย่างนะครับ ในการสร้างโปรแกรมตัวอักษรวิ่งนะฮะ ใน Turbo C++ นะครับ ซึ่ง ชุดโปรแกรมที่เราจะใช้ก็คือตัวโปรแกรมC++ เวอร์ชัน3.0 โดยที่ในคลิปที่แล้วเนี่ย ผมได้แสดงวิธีการในการติดตั้ง เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คลิปนี้จะเป็นเนื้อหาต่อจากคลิปที่แล้วนะฮะ โดยเริ่มจากการที่ เข้าไปนะครับ ในส่วนของ ตัวโปรแกรมนะฮะ Turbo C++ นะฮะ ที่อยู่ภายใต้โฟลเดอร์ tc bin นะครับ แล้วก็ ตัว tc ตัวนี้นะครับที่เป็น shortcut ให้ทำการดับเบิลคลิกขึ้นมา จากนั้นนะครับก็จะมี dialog แสดงบอกว่าตัว โปรแกรมเก่าตัวนี้นะครับ ระบบมันจะไม่รองรับในการแสดงเป็น full screen ก็คือเต็มจอนะฮะ ให้คลิกที่ปุ่ม ignore ไปนะฮะ ครับผม จะเห็นได้ว่าลักษณะ display เนี่ยจะค่อนข้างเล็กนิดนึงนะฮะ อาจจะปรับได้นะครับผม โดยทำการ คลิกขวานะฮะบริเวณแถบบาร์ด้านบนนะฮะ แล้วเลือกที่ property นะฮะ จากนั้น ให้ไปที่แท็บของฟอนต์นะฮะ แล้วให้ทำการเลือกฟอนต์ แล้วก็ขนาดฟอนต์ ในที่นี้ผมจะเลือกเป็น raster font นะครับ โดยเลือกขนาดที่ เอาสัก16 คูณ 12 นะครับ แล้วก็คลิกปุ่มโอเค จะเห็นได้ว่าตัวลักษณะของ หน้าจอนะครับ มันก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ ลองเปลี่ยนอีกทีนะฮะ property เอาสัก10 คูณ 18ครับ โอเค สำหรับผมแล้วขนาดนี้จะพอเหมาะพอดีนะครับผม ต่อไปเราจะเริ่มสร้างตัวของโปรแกรมนะฮะ โดยไปที่ไฟล์ แล้วก็ new นะครับ หากเรามีการคีย์โค้ดไว้ก่อนหน้านี้มันจะขึ้นตัวโค้ดเก่ามาให้เรานะฮะ ในที่นี้ก็คือจากแบบฝึกหัดที่แล้ว จากคลิปที่แล้วก็คือเป็น no name 00.cpp นะครับ ผมให้บันทึกไฟล์นี้นะฮะ ไปที่ ไฟล์ save as ตั้งชื่อว่า text นะฮะ Text display นะครับ แล้วก็คลิกปุ่มโอเค จะเห็นได้ว่า ด้านบนนะฮะ จะพิมพ์เฉพาะคำว่า text แล้วก็ dis sp เป็นเพราะว่าลักษณะไฟล์ของ ตัวของ C++ นะฮะ จะอ้างอิง คือมันเป็นโปรแกรมเก่า ฉะนั้นแล้วมาตรฐานในการตั้งชื่อโปรแกรมใน DOS เวอร์ชันเก่าๆ มันจะได้แค่แปะตัวอักษรเท่านั้นนะครับ ก็เลยขึ้นลักษณะนี้ไม่ขึ้นคำว่า display ก็กลายเป็น disp เฉยๆนะครับ จากนั้นนะฮะ เราจะเริ่ม ในการออกแบบโปรแกรม เราจะเริ่มจาก เดี๋ยวผมขอลบ โค้ดเก่าออกก่อนฮะ โอเค เราจะเริ่มจากส่วนแรกก็คือส่วนของ header นะฮะ header ตรงนี้ก็คือส่วนที่เราสั่ง include library ที่เราเรียกใช้อยู่ โดยมากแล้วใช้หากเราใช้คำสั่ง printf มันจะอยู่ในชุดของ standard io.h นะฮะ ในส่วนของ conio.h เนี่ย ก็จะใช้ในคำสั่งพวก getch นะครับ ตอนนี้ เราจะมาออกแบบว่าตัวอักษรที่เราจะต้องการแสดงคือคำว่าอะไรนะ สมมติว่าผมต้องการให้ print f ข้อความที่ผมต้องการคือ x นะครับ ลองกด F9 เพื่อ compile compile ผ่านนะครับ จากนั้นก็ Ctrl F9 เพื่อ run นะครับ ลองรันดูนะครับ ปั๊บ ไอ้นี่คือมันรันแล้ว แต่เรามองไม่เห็นนะครับ คือมันจะรันเร็วมาก มันจะเริ่มทำงานตั้งแต่ main เป็นต้นมา แล้วก็ display แล้วก็จบเลย ทำให้เราไม่เห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่หน้าจอนะ ดังนั้นเราจะต้องใช้คำสั่ง get ch ซึ่งเป็นคำสั่งในการอ่านค่าคีย์ คือคำสั่งนี้จะรออ่านค่าคีย์จนกระทั่งมีค่าคีย์ ที่เรากดเข้าไป สมมติกดปุ่มตัว A ตัว B ตัว C มันก็จะหลุดจาก get ch ลงมาจนจบโปรแกรม นะครับ ลองใหม่นะครับผมกด F9 เพื่อ compile นะครับ กด Ctrl F9 เพื่อ run งั้นนี้จะเห็นได้ว่า มี x 3 ตัว 1 2 3 เป็นเพราะว่าเมื่อกี้ผมกด run ไปด้วยกันทั้งหมด 3 ครั้ง นะฮะ ค่าเก่ามันค้าง ผมกด enter นะครับ ถ้าผมกด Ctrl F9 อีกที เห็นได้ว่า x จะเป็น 4 ตัวแล้ว การที่มันมีลักษณะนี้เกิดจาก ค่าของหน้าจอมันค้างอยู่ ก็คือหน้าจอที่มัน display ผลการทำงานเนี่ยมันยังค้างค่าเก่าอยู่ เนื่องจากว่าไม่มีใครไปเคลียร์หน้าจอ ฉะนั้นแล้วเราจะต้องเคลียร์หน้าจอก่อน ก็คือโปรแกรมรันขึ้นมาปุ๊บให้เคลียร์หน้าจอทั้งหน้าจอไป นะครับ ไม่งั้นค่าเก่ามันจะค้างอยู่ คำสั่งที่ใช้ในการเคลียร์หน้าจอก็คือ clrscr นะ clear screen กด F9 นะฮะ งานนี้ลองกด Ctrl F9 เพื่อรัน จะเห็นได้ว่าตอนนี้ x มีแค่ตัวเดียวแล้ว ถูกไหมฮะ เพราะว่าค่าเก่า ค่า x ก่อนหน้าที่มันมีค่าค้างอยู่มันหายไปแล้ว เราสั่งเคลียร์หน้าจอไปแล้ว ถ้าเราลองรันอีกครั้ง จะเห็นได้ว่ามี x แค่ตัวเดียว งานนี้ เราต้องการให้ตัว x ทำการวิ่ง นะฮะวิ่งจากกลางจอ จากขอบกลางจอด้านหนึ่งไปอยู่อีกด้านหนึ่ง นะครับ คำสั่งที่จะใช้ในการกำหนดการวิ่งตำแหน่งนะฮะ ตำแหน่งของการปริ้น ตัวอักษรลงไปนะครับ ก็คือเราเป็นชุดคำสั่งที่ใช้ในการ พูดง่ายคือ move cursor ตัวที่กระพริบกระพริบนะฮะ move cursor ไปตำแหน่งที่ต้องการ เราใช้คำสั่ง go to x y ตำแหน่ง แรกคือตำแหน่งของ x สมมติว่า x ผมกำหนดไว้สัก 10 y สัก 10 นะ แล้วลองกด F9 compile ผ่านนะฮะ success นะครับกด Ctrl F9 เพื่อรัน เห็นได้ว่า x มันจะมาอยู่ตำแหน่งนี้ เนื่องจากว่าตำแหน่ง 10 ในแนวแกน x นะฮะ จะเห็นได้ว่านิดเดียวเอง แต่ถ้าเป็นแนวแกน y มันจะยาวมาก เนื่องจากหน้าจอของ DOS เนี่ย ในแนว นอนตัวนี้นะครับ ก็คือในแนวแกน y เนี่ย มันจะมีค่า 80 สำหรับแกน x น่าจะอยู่ประมาณ 20 หรือ 25 นะ ผมจำไม่ได้แน่นอน